กับเช่นเคยนะช่วงสาระรู้ไอทีนะครับ สเปคนะครับผม สเปค iPhone สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max ต่างกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นกันที่ iPhone สิบสอง Pro ก่อนนะผม กล้องระดับ Pro สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra มีกล้อง สาม ตัวนะคือเลนส์ Ultra Wide รูรับแสงอยู่ที่ f z สองจุดสี่ สอง จะเป็นเลนส์ Wide รูรับแสงอยู่ที่ f z หนึ่งจุดศูนย์หก และ Telephoto นะครับรูรับแสงอยู่ที่ f สองจุดศูนย์ นะครับ กล้อง True Depth รูปถ่ายนะผมก็คือกล้องหน้านะครับ สิบสอง ล้านนะครับรูรับแสง f z สองจุดศูนย์ สองจุดสอง นะครับ ชิป เอ สี่ Bionic ทั้ง สี่ รุ่นนะครับผมรองรับ ห้าจี ทั้ง สี่ รุ่น <coughs> นะครับ สแกนเนอร์ LiDAR นะครับ โฟกัสเร็วขึ้นสะท้อนแสงน้อย ซึ่งเป็นอีกระดับของประสบการณ์ เอ อาร์ นะครับ และรองรับ MagSafe เครื่องชาร์จแบบไร้สายนะครับ จอจะเป็น Ceramic Shield ทนต่อการตกกระแทก สี่ เท่านะครับ เป็น Stainless Steel เกรดเดียวกับทำเครื่องมือศัลยกรรม ทนน้ำลึกอยู่ที่นะครับ หก เมตร ภายในเวลาสูงสุดครึ่งชั่วโมงนะครับ สาย Lightning นะครับ รูชาร์จเป็น Lightning จอภาพเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หกจุดหนึ่ง นิ้ว แรม หก จี บี รอมมีให้เลือก สาม สาม ประเภท หนึ่ง หนึ่งสองแปด จี บี สองห้าหก จี บี และ ห้าหนึ่งสอง จี บี นะครับ แบตเตอรี่ สองพันแปดร้อยสิบห้า เอ็ม เอ เอช รองรับ Face ไอ ดี ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม และความหนา เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร นะครับ ถัดมาจะเป็นพี่เราก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ กล้องระดับมือโปรนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล ก็คือง่ายๆว่ากล้องนะครับผมจะรองรับเหมือนกันเลย แต่ Telephoto จะมีรูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสอง นะผมสำหรับ Pro Max นะครับ กล้อง True Depth นะครับ กล้องหน้านี่จะแบบเดียวกันนะครับผมกับ สิบสอง Pro ก็คือ รูปถ่าย สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง f z สองจุดสอง เอ สิบสี่ Bionic และรองรับ ห้าจี สแกนเนอร์แบบ LiDAR นะครับ โฟกัสเร็วขึ้นสะท้อนแสงน้อย ซึ่งเป็นอีกระดับหนึ่งของประสบการณ์ เอ อาร์ รองรับ MagSafe หรือเครื่องชาร์จแบบไร้สายนะครับ จอ Ceramic Shield ทนต่อการกระแทก สี่ เท่า Stainless Steel เกรดเดียวกับทำเครื่องมือศัลยกรรม ทนความลึก หก เมตร ภายในเวลาสูงสุด สามสิบ นาที จอภาพเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หกจุดเจ็ด นิ้ว สาย Lightning นะครับ รูชาร์จ Lightning แรม หก จี บี รอมมี สาม ขนาดให้เลือกคือ หนึ่ง สอง แปด จี บี สอง หก จี บี และ ห้าหนึ่งสอง จี บี รองรับ Face ไอ ดี แบตเตอรี่อัพเต็มที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม เอ เอช ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด มิลลิเมตร ความกว้าง เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ความหนา เจ็ดจุดสี่ มม นะครับ และน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัม นี่เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro Max ส่วนราคารอทาง Apple Update ทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงสาระน่ารู้กับ ไอ ที ห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผม สวัสดีครับ